เรื่องบุรุษผู้มีวาสนา การละครั้งหนึ่งในกรุงพาราณสี พราหมณ์สี่คนพี่น้องบวชเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาอยู่ในหิมวันตประเทศห่างกันพอสมควร ดาบสผู้พี่ชายใหญ่ตายไปเกิดเป็นท้าวสักกะ ท้าวเธอเสด็จเข้าไปหาดาบสผู้หัวหน้า ไหว้แล้วตรัสถามว่า ท่านมีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง ท่านต้องการอะไรบ้าง ดาบสนั้นป่วยเป็นโรคผอมเหลือง จึงกล่าวว่า ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอก อาตมาภาพไม่ค่อยสบายจึงต้องการไฟ งั้นได้ หากท่านต้องการไฟ ก็จงเอามือเคาะพระโต้นี้สั่งมันว่า เจ้าจงนำฟืนมาก่อไฟ พระโต้นี้ก็จัดการให้ ประทานพระโต้ให้แก่ดาบสนั้นแล้ว เสด็จเข้าไปหาดาบสรูปที่สองตรัสถามเช่นกัน ใกล้บรรณศาลาของดาบสนั้นมีทางช้างอยู่ ดาบสถูกช้างรบกวนให้ต้องรำคาญใจบ่อยๆ จึงกล่าวว่า ช้างทำให้อาตมาเป็นทุกข์รำคาญ ช่วยไล่ช้างหนีไปทีเถอะ เมื่อท่านตีกลองหน้านี้ เหล่าปัจจามิตรจักหนีไป เมื่อตีกลองหน้านี้ เหล่าเสนาสี่พวก คือ พวกช้าง พวกม้า พวกรถ และพวกคนเดินเท้า จะเกิดความรักใคร่ห้อมล้อมรักษาท่านด้วยความจงรักภักดี ไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ประทานกลองลูกหนึ่งแก่ดาบสนั้นแล้ว เสด็จเข้าไปหาดาบสรูปที่สามแล้วตรัสถามเช่นกัน ดาบสนั้นเป็นโรคผอมเหลืองจึงกล่าวว่า อาตมาภาพไม่ค่อยสบาย อาตมาภาพต้องการนมส้ม ท้าวสักกะประทานหม้อนมส้มหม้อหนึ่งแก่ดาบสพรางสำทับว่า ถ้าท่านปรารถนา ก็จงคร่ำหม้อนมส้มนี้ลง นมส้มก็จะกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลหลากไป มันสามารถจะยึดเอาราชสมบัติมามอบให้ท่านได้ กระทำเช่นนั้นแล้วก็เสด็จกลับ ต่อมา สุกรตัวหนึ่งเที่ยวหากินไปตามบ้านร้างแหล่งต่างๆเห็นดวงมณีที่มีอานุภาพจึงเอาปากคาบ แล้วเหาะได้เพราะอานุภาพของดวงมณีนั้น พบเกาะแห่งหนึ่งกลางสมุทร จึงลงไปอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ มันวางดวงมณีไว้ใกล้ๆตัวแล้วก็ไม่หลับไป ชาวแคว้นกาสีคนหนึ่งถูกมารดาบิดาไล่ออกจากเรือน เลยไปเป็นกะลาสีลงเรือไป เมื่อเรืออับปางกลางสมุทร จึงอาศัยเกาะนอนบนแผ่นกระดาน ลอยไปถึงเกาะนั้น ขณะกำลังหาผลไม้เลี้ยงชีวิต ก็เหลือบเห็นสุกรนั้นกำลังหลับอยู่ จึงค่อยๆเดินไปฉวยดวงมณี เหาะขึ้นไปนั่งบนกิ่งมะเดื่อ พลางคิดว่า สุกรตัวนี้ชรอยจะเหาะมาที่นี่ เพราะอานุภาพดวงมณีนี้แน่ เราจะฆ่ามันกิน จึงหักไม้ท่อนหนึ่งทิ้งไปที่ศีรษะมัน สุกรผวาตื่นไม่เห็นดวงมณี ได้ยินเสียงหัวเราะ แหงนหน้าขึ้นเห็นบุรุษนั้น จึงเอาศีรษะชนต้นไม้นั้นตายในที่นั้น เพราะความช้ำใจที่เสียท่ามนุษย์ ชายคนนั้นลงจากต้นไม้ก่อไฟปิ้งเนื้อสุกรกินแล้ว เหาะไปหิมวันตประเทศ เห็นอาสมบทของฤาษีเหล่านั้น พักอยู่ในอาสมของฤาษีหัวหน้าไม่กี่วัน ได้เห็นอานุภาพแห่งพระโต้ จึงบอกอานุภาพดวงมณีของตน แล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์เรามาแลกกัน ท่านจงรับดวงมณีนี้แล้วให้พระโต้แก่ผม ฤาษีอยากจะเหาะได้จึงยอมแลก เขาถือเอาพระโต้นั้นไปได้หน่อยหนึ่ง ก็เคาะพระโต้สั่งว่า เจ้าจงตัดศีรษะของฤาษีนี้ แล้วนำดวงมณีมา พระโต้ได้ทำอย่างนั้น นี่แหละบทเรียนของการเชื่อใจใครสักคนที่ง่ายเกินไป อนิจจา น่าสลดหดหู่และสังเวชใจต่อท่านดาบสนัก เขาซ่อนพระโต้ไว้ในที่แห่งหนึ่งอย่างมิดสนิทดีแล้ว จึงเข้าไปหาฤาษีรูปที่สอง พักอยู่ในที่นั่นเพียงไม่กี่วัน ก็ได้เห็นอานุภาพกลองที่มีอย่างมากมายนั้น จึงเอาดวงมณีแลกเอากลองมาจากดาบสนั้นมา แล้วสั่งให้พระโต้ตัดศีรษะดาบสนั้นเสียในทันที เป็นอันเสร็จสำเร็จอีกรายอย่างง่ายดาย จากนั้น เขาเข้าไปหาดาบสรูปที่สาม เห็นอานุภาพแห่งหม้อนมส้มจึงเอาดวงมณีแลกมา แล้วสั่งให้พระโต้ตัดศีรษะดาบสนั้น แล้วถือเอาสิ่งทั้งหมดห่อไปลงไม่ไกลกรุงพาราณสี ส่งหนังสือไปหาพระเจ้ากรุงพาราณสีว่า พระเจ้ากรุงพาราณสีจะรบหรือให้ราชสมบัติแก่เรา พระราชาทรงสดับเช่นนั้นก็ยกทัพออกมา ด้วยหมายพระราชหฤทัยว่าจักจับโจร บุรุษนั้นตีกลอง เสนาทั้งหมดต่างก็รักใคร่แวดล้อมเขา จากนั้นเขาเทหม้อนมส้ม แม่น้ำใหญ่ไหลหลากไป มหาชนจมลงในนมส้ม ไม่สามารถจะว่ายข้ามได้ เขาเคาะพระโต้พลางกล่าวว่า เจ้าจงไปนำพระเศียรของพระราชามา พระโต้ไปนำเอาพระเศียรมาวางไว้ที่แทบเท้าของเขา ไม่มีใครกล้ายกอาวุธขึ้นต่อสู้บุรุษนั้น อันกำลังพลหมู่ใหญ่ห้อมล้อมเข้าไปพระนคร ให้ทำการอภิเษกได้เป็นพระราชาพระนามว่าทธิวาหนะ ฤาษีทั้งสามองค์มีบุญได้ของดีวิเศษมาเป็นสมบัติของตนเอง หมูมีบุญได้ของดีวิเศษมาเป็นสมบัติ แต่บุญของเขาเหล่านั้นกลับแพ้บุญของนายกะลาสีเรือ นายกะลาสีเรือมีบุญมากกว่าใครอื่น เขาจึงได้เสวยราชสมบัติเป็นพระราชา ในการบัดนั้น ทำไว้มากๆเถิด บุญนี้จะตามส่งให้ได้รับความสุขได้ในที่สุด